สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กรุงเทพมหานคร นครหลวง มหานครอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเพียบพร้อมหลายต่อหลายอย่างทำให้มีหลากหลายชาติพันธุ์นะครับ มาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ครั้งอดีตกาลมาแล้วนะครับ มาจนถึงในปัจจุบันนี้นะครับ หลากหลายชาติพันธุ์ก็นิยมที่จะมาไม่ว่าจะเป็นเรียนทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งลงหลักปักฐานในกรุงเทพมหานคร เราจะมาตามหาพร้อม ๆ กันในพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดวันนี้ ว่าเพราะอะไรทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงหลงไหลในกรุงเทพมหานคร อะไรที่ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองสวรรค์สำหรับหลากหลายชาติพันธุ์ ไปติดตามพร้อมกันในวันนี้เลยครับ
กรุงเทพหรือบางกอกในอดีต เป็นพื้นที่ราบลุ่มปากแม่น้ำเจ้าพระยา เหมาะแก่การเพาะปลูก อยู่ไม่ไกลจากทะเลมากนัก เป็นเมืองหน้าด่านมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า ในปีพุทธศักราช 2310 ผู้คนจากพระนครศรีอยุธยาก็อพยพมาลงหลักปักฐานบนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมในยุคกรุงธนบุรี นั่นคือบริเวณคลองบางกอกน้อย บางกอกใหญ่ ก่อนจะมีการตัดแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และย้ายราชธานีมาทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเพื่อสร้างกรุงเทพ ในยุคนั้นมีการกวาดต้อนผู้คนจากที่ต่างๆมาสร้างบ้านแปลงเมือง ทั้งมอญ ลาว เขมร ยวน แขกมุสลิม จีน
100 ปีแรกนี่คือยุคตั้งกรุงเทพขึ้นมาเนี่ยประชาชนน้อย ใช่ไหมฮะคือหลังจากสงครามพม่าแล้วเราไม่มีกำลังคน เพื่อจะต่อสู้พม่า นั้นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์คือพยายามจะหากำลังคนให้มากที่สุด ใช่ไหมซึ่งได้จากการกวาดต้อนการ ให้เป็นที่ของคนที่ลี้ภัยทางการเมืองนะพ่อค้าวานิชนะเหมือนกับจารึกรามคำแหงที่พูดนะใช่ไหมเอามาเป็นพลเมืองหมด นะนี่คือทำให้ เพราะฉะนั้นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่มาจากการค้าเนี่ยก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานในกรุงเทพเนี่ยจึงเกิดความหลากหลายชาติพันธุ์อีกแล้ว
กระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่ 4 สยามประเทศจำต้องเปิดประเทศเนื่องจากลัทธิอาณานิคมจากชาติตะวันตก สนธิสัญญาบาวริงที่สยามทำกับอังกฤษในปีพุทธศักราช 2398 ทำให้ต้องเปิดรับชาวต่างชาติมากขึ้น และนั่นทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นด้วย ทั้งชนชาติตะวันตก อังกฤษ ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ สหรัฐอเมริกา ทั้งเข้ามาติดต่อค้าขาย รับราชการ เผยแผ่ศาสนา และชาติเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น จีน แขกอินเดียที่เข้ามาค้าขาย บ้างก็ลี้ภัยทางการเมืองในการต่อสู้ปลดปล่อยจากเจ้าอาณานิคม กรุงเทพในยุคสยามใหม่เป็นศูนย์กลางการค้าของชาวต่างชาติ นอกจากกลุ่มชาติพันธุ์เดิมที่เข้ามาในยุคสร้างบ้านแปลงเมืองและอยู่อาศัยรวมกันเป็นชุมชน หมู่บ้าน ย่านต่างๆแล้ว กรุงเทพก็เกิดย่านธุรกิจการค้า เช่น สีลม เจริญกรุง บางรัก เยาวราช แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาอยู่อาศัยในกรุงเทพในระยะแรกจะมีการตั้งชุมชนอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน มีศาสนสถานเป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีกรรมและสืบทอดประเพณีวัฒนธรรม และยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ทางด้านการแต่งกาย ภาษา อาหาร แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2-3 ชั่วอายุคน ก็เกิดการผสมผสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวิถีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน หรืออาจจะเป็นเหตุปัจจัยจากนโยบายการปกครอง เช่น กรณีสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มีการจำกัดไม่ให้แสดงออกถึงความเป็นจีน เพราะอาจถูกกล่าวหาว่าฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพลวัตของโลกในระบบทุนนิยมเสรีนิยม จึงก่อให้เกิดการหลั่งไหลของผู้คนต่างชาติพันธุ์กันอย่างมากมายมหาศาล การลงทุนข้ามชาติเป็นไปอย่างกว้างขวาง ที่ทำให้เกิดนักธุรกิจข้ามชาติและแรงงานข้ามชาติ
タイは外国の中では日本人にとっては非常に住みやすいところだと思います。まず特にバンコクは日本人の数も多くて便利です。それからタイの人は割と日本人に近い気持ちの持ち方とか話し方とかが割合に日本人に近くて、あまり喧嘩せずにやっていけるような気がします。バンコクでの生活は特に、日本人にとっては今のところ不便なことはあまりないです。例えば、買い物もほとんど日本人向けのものを買うことができるし、学校も日本人の学校、日本人の幼稚園、それから日本人向けの塾とか習い事とか、大抵のものは揃いますね。
ก็บางคนเราไปสมัครงานใช่ไหมคะเขาบางคนก็บอกว่าคนมอญน่ะคนพม่าอะไรอย่างงี้เขาบอก เหมือนกับคุยไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านไม่เป็นเขียนไม่ออกอะไรเงี้ยเขาบางคนก็เขาไม่อยากจะรับนะคะโรงงานบางคนนะแต่บางคนเขาบอกว่าพอไม่ว่าเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่เป็น เราพูดแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาทำงานดีบางคนเขาก็รับ บางคนเขาก็ไม่รับนะคะ
โลกไร้พรมแดนทางชาติพันธุ์ ความรู้เทคโนโลยี ข้อมูล ข่าวสาร กระทั่งวิถีวัฒนธรรม ที่เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผสมผสาน จนอัตลักษณ์ความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของตัวเองกำลังเลือนหายไปทุกขณะ
การลงมาโลกาภิวัตน์มาได้อำนาจเงินตราอย่างมหาศาลเลยนะฮะเข้ามาขยี้ภาคประชาสังคมแหลกแล้วก็จะใช้เงินเนี่ย แยกคน มันจะเกิดคนในกลุ่มเดียวกันถูกแยกว่าเอาเงินไปซื้อมั่งอะไรมั่งเห็นไหมอย่างหลายหลายอย่างที่เอาเนี่ย นะอย่างที่ บริษัทใหญ่ๆทำเนี่ยก็เอาเงินไปซื้อให้เขาทะเลาะกัน โครงการอย่างทำโครงการเขื่อนเนี่ยราชการก็ไปให้เขาทะเลาะกันแยกส่วน นะแล้วเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเวลาเกิดการต่อต้านขึ้นมามันก็ต่อต้านแบบแดงเทียมเนี่ย มันออกมาเป็นม็อบอะ ตรงนี้ที่รุนแรงอะนะแต่ถ้าต่อต้านแบบ กลุ่มประชาสังคมเขานะมันเป็น social movement นะ มันเป็นการรวมเป็นกลุ่ม มันมั่นคงกัน
อัตลักษณ์ตัวตนของผู้คนในยุคสมัยนี้ที่มาจากเบ้าหลอมของวัฒนธรรมสมัยใหม่ กำลังถูกผลักให้กลับไปพลิกฟื้นหวนหาอัตลักษณ์ความเป็นตัวเอง และนี่คือสิ่งท้าทายโลกาภิวัตน์เพื่อเรียกคืนสังคมวัฒนธรรมที่เคยเป็นมา
ในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งวงคุยกันกับผู้รู้2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเป็นที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยใหญ่คุณนิกรแสนคำก้อนจะมาสะท้อนให้เห็นว่าทำไมชาวไทยใหญ่ถึงมาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในกรุงเทพมหานครอีกท่านหนึ่งครับเป็นนักวิชาการด้านสังคมวิทยาและมานุษยวิทยานะครับรองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมท่านจะมาสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของชาติพันธุ์ต่างๆที่มาตั้งถิ่นฐานในกรุงเทพมหานครเพราะอะไรทำไมจึงมาตั้งถิ่นฐานพวกเขามากันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับและอนาคตจะเป็นอย่างไรภายในยุคของโลกาภิวัตน์ที่โลกหมุนให้มันเหมือนกันหมดอัตลักษณ์ของพวกเขาเหล่านี้จะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับอดใจรอสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวมาตั้งวงคุยกันครับ